คำอุทิศกุศล บุญใดที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วด้วยดี ขอบุญนั้นจงสำเร็จเป็นประโยชน์แด่เหล่าญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอท่านจงมีความสุขในคติภพของตนยิ่งยิ่งขึ้นเทอญ คำอธิษฐาน พระจัตุโลก พระยมกทั้งสี่ ขอส่งบุญกุศลอุทิศนี้เข้าไปในลังกาทวีป ในห้องพระสมาธิ เป็นที่ประชุมการใหญ่ของพระแม่ธรณี ขอให้แม่พระธรณีจงมาเป็นทิพยาน เป็นผู้ว่าการในโลกอุดร ขอให้แม่พระธรณีจงนำเอากุศลผลบุญของข้าพเจ้าที่ได้กระทำในวันนี้ นำส่งให้แก่ข้าพเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานัง ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ให้แก่สรรพสัตว์ที่มีดิน น้ำ ลม ไฟ และขอถวายเป็นปฏิบัติบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์ พระปัจเจกโพธิเจ้า พระอรหันตเจ้า ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ บิดา มารดา ตระกูลพ่อ ตระกูลแม่ ตระกูลพี่ ตระกูลน้อง ตระกูลปู่ ตระกูลย่า ตระกูลตา ตระกูลยาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย เพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งหลาย จงนำและได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าพึงกระทำในครั้งนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ และชาติปัจจุบัน จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าพึงได้กระทำ เมื่อได้รับอานิสงส์แล้ว จงปลดปล่อยกรรม ปลดปล่อยกรรม ปลดปล่อยกรรม ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้า ทั้งตระกูลพ่อ ตระกูลแม่ ตระกูลพี่ ตระกูลน้อง ตระกูลปู่ ตระกูลย่า ตระกูลตา ตระกูลยาย ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ เชื้อโรค เชื้อรา เชื้อมะเร็งทั้งหลาย เชื้อไวรัสทั้งหลาย เชื้อโรคทั้งหลาย จงมีส่วนได้รับในบุญกุศลนี้ และโรคร้ายทั้งหลาย ขออย่าพึงมี อย่าพึงเกิดกับข้าพเจ้าและครอบครัว ขอผลนี้จงสำเร็จทุกประการเทอญ